อ่า ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ในการทำคลิปต่อๆไปนี้ผมมี เอ่อ ต้องการกำลังใจที่แบบว่า เป็นกำลังใจ เอ่อ การโดเนทนะฮะ คือผมจะเอาไปเก็บไปซื้อโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย อืม มันก็ราคาหลายพันนะ แต่ว่าผมจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วกัน พยายามทำคลิปให้แบบสนุกยิ่งขึ้น ไป รับชมคลิปกันดีกว่า ไป อ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ โกแก่ Goto นะฮะ อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรสักอย่าง เขาเรียกว่า อ่า เป็นตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ควรหาใช้อะไรเงี้ย ไม่เชิงว่าผู้เล่นใหม่ก็ได้ อ่า คนที่สามารถเปิดตู้ไว้ได้อะไรอะไรด้วยนะฮะ อะไรเงี้ย เอ่อ คนตัวที่ควรหาตัวแรกเลยก็คือ อ่า เจนอส ตัวแรกที่ควรหาคือเจนอส เจนอสเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่ เอ่อ เอาไว้เล่น late ต้น เอ้ต้นเกมได้ดีมากเลย แต่ late game เนี่ย เอ่อ ไม่ ผมไม่ค่อยจะแนะนำมั้ง แต่มันก็เล่นได้จริงๆ late game อะ แต่ต้น มันก็เล่นได้ทั้ง late และทั้งต้นนะ เอาจริง ราคาก็ไม่ได้แพงในการอัพนะ ตัวที่สองเลยคือ เซเบอร์ อ่า สองตัวนี้ผมจะเอารวมกันเลยนะ เซเบอร์กับบูมา สองตัวนี้คือต้องหานะ มันเป็นตัวปั๊มตัง เออ คือไอตัวพวกเนี้ย ถ้าไม่มีคือเล่นเกมนี้แทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวส่วนใหญ่นี่มันราคาสูง สูงกับสูงมาก อืม แม่งสูงเชี่ยๆเอาจริง ตัวที่สามที่ผมจะแนะนำเลยคือ เอ่อ โกคู ซูเปอร์โกคูใช่ไหม ซูเปอร์โกคูเนี่ย อ่า เป็นตัวที่ใช้ราคาราวๆแปดหมื่นกว่า แปดหมื่นเกือบแสนได้อยู่ คือเราต้องมีบูม่าด้วยนะ ถ้าไม่มีบูม่านี่ตายห่านะ เอาจริง จะเป็นบูม่าหรือสี่ สี่ถึงห้าดาวก็ได้นะ แล้วก็เออเซเบอร์ ใช่ ต้องมีเซเบอร์ด้วย หรือไม่ก็ไอตาลุงอ่ะ เขาเรียกว่าเอ็กคานอปะ น่าจะใช่นะ คานอหมูสับ เอ้ยไม่ใช่ ต่อไปนะ คือ ลูฟี่สเน็กแมน ลูฟี่สเน็กแมนเนี่ยนะ อ่า มี เอ่อ ถ้าเป็นช่วงแรกๆที่มันมานะ ส่วนใหญ่ไอตัวเนี้ย ไอลูฟี่เนี่ยมันจะมา เอ่อ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะมาตู้ X ใช่ มันเลยเป็นตัวที่ว่าหาง่าย มั้งนะ แต่ว่ามันก็ราคาสูงนิดหน่อย ตัวต่อมาเลยคือ น่าอาจจะเป็นอิทาจิ อ่า หนึ่งคือ เออ คืออิทาจิเนี่ย เขาเรียกไงดีอะ อ่า อิทาจิเนี่ยมัน เอ่อ ราคาก็สูงนะ แต่ว่า คือถ้าเรามีบูมงบูมาอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหม อ่า อิทาจินี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เอ้ย ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่า ไอ้นี่ อะไรเขาเรียกอะไรวะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบ ยังไงดีอะ ถ้าเกิดเราเอ่อ ส่วนใหญ่นะไออิทาจิถ้าส่วนเอออะไรวะ ส่วนใหญ่นะอิทาจิมันจะมาเฉพาะตู้ Y ถ้าไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่จะมาตู้ Y ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่จะมาตู้ Y นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมจะแนะนำคือคอกโคได คอกโคไดเนี่ยเป็นตัวเล่นแบบดีมากเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะ คือถ้าทำเป็นห้าดาวเนี่ยที่ควรทำเลยนะ จริงๆ ดีมาก ต่อไปก็ โคนัน ใช่ใช่ โคนันเลยเป็นโคนันเลย ควร ควรหาไว้นะโคนันเนี่ย เป็นตัวที่ดีมาก อืม เป็นตัวที่โคตรจะดี โคนันเป็นตัวที่โคตรจะดี แบบว่าใครเผลอสุ่มได้อะไรเงี้ย คือแฟรงกี้เว้ย คือแฟรงกี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ๆแบบถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเผลอสุ่มได้อะไรเงี้ย ถือว่าดีมากเลยนะผู้เล่นใหม่อ่ะ ราคาผมว่ามันก็ไม่ได้แพงมาก จริงๆ มันไม่ได้แพง และอีกตัวหนึ่งที่ควรหาเลยคือ เออร์วิน ใช่ เออร์วินอ่ะ ทุกคนถามอาจจะถามว่าอ่าทำไมเออร์วินถึงต้องหาล่ะ มันตอนตอนนี้มันดีตรงไหน หนึ่งเลยคือเป็นตัว buff damage เว้ย คือเองจะผ่านด่านได้ง่ายมากเลยพวก story อ่ะ ถ้าเองมีอะนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ buff damage อ่ะ แล้วราคาแบบมันไม่แค่ไม่กี่พันนะต่อการอัพตัวหนึ่งอ่ะ จริงไหมล่ะ แล้วมัน buff damage แบบ แบบเอ่อโคตรเยอะอะถ้าแบบเอามาวางสี่ตัวแบบค่อยๆวางอะนะ วางห่างกันอะ ประมาณนั้นอะแล้วทีเนี้ย เราก็จะได้เอ่อ damage ที่โคตรจะเยอะ ยิ่งเอามาบวกกับเจนอสเนี่ยบอกเลยว่าจะผ่านด่าน อาร์ สอง ได้ง่ายมาก ใช่ มันจะผ่าน อาร์ สอง ได้ง่ายมาก เออร์วินเนี่ย เออร์วินนี่ควรหาไว้เลย ถ้ามาปุ๊บรีบสุ่ม บอกได้คำเดียวว่ารีบสุ่ม ตัวต่อไปคือโทโดโรกิ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ ตัวต่อไปคือโทโดโรกิเว้ย ตัวโทโดโรกิเนี่ยคือเป็นตัวที่ว่า ต้องใช้นะ ต้องใช้จริงๆนะ จริงๆ ถ้าไม่ใช้นี่ไม่ได้นะ อืม มันโทโดเนี่ยเป็นตัวที่โคตรดี บอกเลยว่าดี ดีมาก เป็นตัวที่แบบว่า อ๋อ เขาเรียกไงดีอะ เป็นตัวที่แบบว่า อ่า เอาไว้ผ่านด่านได้ เอาไปลงอินได้ มันทำได้เกือบทุกอย่างโทโดอ่ะ อ่า สำหรับคลิปนี้ ตัดจบยังไงดีวะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกัน อ่า ไว้ผมหาตัวได้เยอะเมื่อไหร่แล้วผมมาทีหลัง ใครส่งคำขอมาเนี่ย อะ อืม ใครส่งคำขอมาเนี่ย อืม เอาเป็นว่าก็จบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไป